มาริโอ้พูดถึงดราม่าแฟนสาวจันจิโดนถล่มด่าเต้นริมถนน โดนชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์สนั่นกันเลยทีเดียวหลังดาราสาวจันจิจันจิราทำคลิป challenge เต้นเพลง Rockstar ของลิซ่าแบล็คพิงค์ริมถนนเยาวราชหลายคนมองว่าไม่ใช่สถานที่ไปเต้นหรือทำคอนเทนต์ตรงนั้นเพราะเป็นย่านที่ผู้คนสัญจรไปมา ล่าสุดพระเอกมาริโอเมาเรอร์ได้ถูกสื่อถามถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้เจ้าตัวบอกว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องบางคอมเมนต์ไม่ดีต้องทิ้งไปบ้างถ้าเก็บมาคิดก็ทำให้เราเครียดเปล่าๆถามว่าเขาเครียดไหมผมว่าเรื่องของคอมเมนต์บางทีเราก็ต้องคิดถึงจิตใจคนด้วยบางทีเราพิมพ์แบบที่เรารู้สึกมันไม่ได้ต้องใจเขาใจเราบ้าง รู้ว่าเขาน่าจะเครียดเพราะเขาตั้งใจทำงานตั้งใจทำทุกคอนเทนต์ออกมาคนไปคอมเมนต์ไม่ดีมันก็แล้วแต่มุมมองคนเนอะถ้าเราไปคอมเมนต์คนอื่นกระทบคนอื่นไม่มีความสุขผมว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งดีหรอกจริงๆเขาเครียดง่ายเหมือนกันคนเราก็มีจุดไม่ได้แข็งแกร่งไปทุกอย่างผมก็พยายามเป็นกำลังใจบอกเขาอย่าไปซีเรียสบางทีคนพวกนั้นเขาอาจจะคอมเมนต์โดยอารมณ์อยากให้เรารู้สึกไม่ดีถ้ามันเป็นเรื่องจริงเอาแก้ก็ดีแต่ถ้าเป็นอะไรที่ไม่ได้เกี่ยวเลยเป็นด้านลบเราก็อย่าไปรับเลย